เอาโอเค มาลองดูข้อนี้กันนะครับโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าถ้า a b c เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการ a บวก b บวก c เท่ากับเจ็ดและตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก้อนนี้นะครับอ่ะ สองสมการสามตัวแปรโน้ตไว้เลยแล้วกัน นี่คือสมการที่หนึ่งใช่ป่ะนี่คือสมการที่สองนะครับเขียนไว้เลยอ่านี่สมการที่หนึ่งแล้วกันนี่สมการที่สองเนาะนะแล้ว c ส่วน a บวก b บวกตึ๊ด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 มีค่าเท่าไหร่ตอบในรูปทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับอ่ะแล้วก็คือให้หาค่าของเจ้านี้เท่ากับเท่าใด โอเคโจทย์ข้อนี้ ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับถือว่าเป็นพื้นฐานคราวนี้ถามว่าทำยังไงไอ้ที่ไม่ยากเนี่ยบางคนบอกไม่ยากจริงเหรอมองไม่ออกเลยนะคืออย่างนี้เราสังเกตก่อนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาเนี่ยมันเป็นสองสมการแต่สามตัวแปรเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่โจทย์แก้สมการแน่นอนนะครับสองสมการสามตัวแปรเนี่ยไม่เพียงพอในการแก้ปัญหาหา A หา B หา C มันไม่ใช่โจทย์แก้สมการแล้วมันเป็นโจทย์ประเภทอะไรหลักๆก็คือเป็นโจทย์ประเภทจัดรูปพหุนามพยายามเอาข้อมูลที่ให้มาจัดรูปไปเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองอ่าหรืออาจจะจัดจากโจทย์ถามไปสิ่งที่เขาหาก็ได้แล้วแต่ข้อแล้วแต่ว่าอันไหนมันมองง่ายแต่สำหรับข้อนี้ นะครับพี่โอ๊คจะทำการจัดรูปโดยเอาจากสมการหนึ่ง สองเนี่ยมาเป็นคำถามแล้วกันมองง่ายนะครับคราวนี้มองยังไงมองยังไง keyword อยู่ตรงนี้อยู่ที่สมการที่สองครับจากสมการที่สองนะครับซึ่งไอ้รูปแบบพวกนี้ไอ้พวกที่แบบเป็นเศษส่วน a บวก b ส่วน b บวก c ส่วน c บวก a พวกนี้ นะครับเจอบ่อยมาก การจัดรูปพวกนี้มันจะมีเทคนิคที่เรียกว่าการทำให้เป็นเศษส่วนคละนั่นเอง การทำเป็นเศษส่วนคละทำได้หลายแบบมันสามารถแปลงรูปได้หลายแบบนะครับพวกนี้อาจจะบวกเข้า ลบออกในเศษส่วนหรือคูณกระจายเข้าไปก็ได้นะครับสำหรับข้อนี้อ่ะเดี๋ยวพี่โอ๊คจะทำให้ดูนะว่าการเทคนิคการทำเป็นเศษส่วนคละเพื่อเปลี่ยนรูปมันทำยังไง นะครับจะได้เห็นสำหรับคนที่ยังไม่คล่องโอเคเนาะจากนี้จากสองนี้เนี่ยนะครับจากสมการที่สองนี้เนี่ยโยกเห็นในสมการที่หนึ่งคือมี a บวก b บวก c ใช่ป่ะโยกทำการคูณด้วย a บวก b บวก c เข้าไปตลอดนั่นเอง อ่าคูณตลอดคำว่าคูณตลอดคือคูณด้านซ้ายคูณด้านขวา เก็ตปะคูณด้านซ้ายก็จะแจกแจงเข้าไปทีละตัวคูณด้านขวาก็จะคูณกับ ศูนย์จุดเจ็ด ตามทันนะครับโอเคเนาะอ่ะขอคูณเลยทำไมคูณแจกแจงเข้าไปนะครับเราจะได้ว่า a บวก b บวก c คูณหนึ่ง ก็ได้ a บวก b บวก c ส่วนด้วย a บวก b ใช่ป่ะแล้วก็บวกด้วย a บวก b บวก c ส่วนด้วย b บวก c แล้วก็บวกด้วย a บวก b บวก c ส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วย c บวก a นั่นเองมีค่าเท่ากับด้านขวาก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด คูณด้วย a บวก b บวก c นั่นเอง ตามทันนะโอเคเนาะง่ายๆคูณแจกแจงเข้าไปซึ่งตรงนี้จะเห็นประเด็นสำคัญแล้วนะครับเทคนิคการปรับเศษส่วนพวกเป็นส่วน a บวก b หรือด้านบน a บวก b อะไรประมาณนี้นะโอเคนะที่มันหมุนวนอย่างเงี้ยนะครับเราจะใช้การปรับรูปมันในรูปของเศษส่วนค่าเศษส่วนค่าคืออะไรคืออย่างนี้อ่ะทำไมต้องคูณเข้าไปเดี๋ยวจะชี้ให้ดูเลยนะครับด้านล่างเนี่ยมันเป็น a บวก b ใช่ป่ะเห็นได้ชัดว่าด้านบนก็มีอะไรครับมี a บวก b อ่าเพราะฉะนั้นเราสามารถแยกหารพหุนามออกเป็นสองชุดได้นั่นเอง เก็ตนะเก็ตนะอันนี้พื้นฐานการหารพหุนามธรรมดาหารออกเป็นสองชุดขอเร็วเลยจะไม่เขียนซับซ้อนนะครับเสียเวลาก็ชุดแรกหารด้วยตัวนี้อีกชุดหนึ่งก็หารด้วยตัวนี้ใช่ป่ะ a บวก b หาร a หา a บวก b หารด้วย a บวก b ก็เหลืออะไรครับตัดชึดตึ๊ดตึ๊ดก็เหลือหนึ่งนั่นเอง นี่เห็นป่ะเป็นการแปลงรูปมันจัดรูปมันในลักษณะนี้นั่นเองโอเคนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่เคยเจอแนวนี้ให้ดูแล้วทำความเข้าใจให้ดีเจออีกจะได้ทำได้ออกบ่อยการจัดรูปแบบนี้ออกบ่อยนะครับยกบอกแล้วจริงๆแล้วมันจะมีแบบบวกเข้าลบออกก็มีอันนี้ข้อนี้ใช้คูณ ใช้คูณนะครับอ่ะคราวนี้จะไปเร็วเลย ก้อนต่อไปเป็น b บวก c ใช่ป่ะขอตัดเลยแล้วกันนะครับ b บวก c ก็จะหารชึดๆตัดกันเหลือหนึ่ง ใช่ป่ะก็จะเหลือแค่ a ส่วนด้วย b บวก c นะครับส่วนก้อนนี้ มี c บวก a c บวก a ด้านบนก็มาจับกลุ่มไว้ด้วยกันนะครับด้านบนก็จับกลุ่มไว้ด้วยกันไม่งงเนาะแล้วก็หารตัดกันก็จะเหลือหนึ่งนั่นเอง บวกด้วย b ส่วนด้วยอะไรครับ c บวก a นั่นเอง หลุดออกหมดแล้วซึ่งหลายคนยิ้มแล้วเนี่ยไอ้ที่หลุดอยู่ด้านซ้ายเนี่ยก็คืออะไรก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองใช่ป่ะนะครับส่วนด้านขวาด้านขวาจากสมการที่หนึ่งนะครับค่าของ a บวก b บวก c จับแทนค่าเข้าไปเลยก็คือมีค่าเท่ากับเจ็ดนั่นเองนี่ได้เอาสมการที่หนึ่งมาใช้เรียบร้อยโอเคเนาะอ่ะจบดีกว่าที่เหลือคิดเลขเจ็ดคูณ ศูนย์จุดเจ็ด ได้ สี่จุดเก้า ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นสุดท้าย อ่ะ c ส่วน a บวก b บวกด้วย a ส่วน b บวก c บวกด้วย b ส่วน c บวก a ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สาม สามย้ายลบไป สี่จุดเก้า ลบด้วยสามก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเก้า เป็นคำตอบสุดท้ายนั่นเองโอเคโอเคจบสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับข้อนี้ นะครับโอเคถือว่าไม่ยากสักเท่าไหร่ถ้ามองออกนะครับหลักๆก็คือเราเวลาเราเจอโจทย์เราต้องเฮ้ย pattern นี้มีเทคนิคอะไรบ้างที่โรเคยสอนนึกขึ้นมาให้ดีถ้าลืมก็ทวนนะครับทวนเยอะๆฝึกทำเยอะๆคือคือการทำโจทย์เยอะอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เก่งขึ้นจริงแต่ว่ามันช้านะครับทำแล้วต้องรู้ด้วยเทคนิคดีๆมีอะไรบ้างทำแล้วต้องรู้ด้วยว่าเออฉันฉันลืมฉันต้องทวนอันนี้สำคัญนะโอเคนะครับอ่ะไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วสำหรับข้อนี้จบสมบูรณ์แบบผ่านไปโอเค